สถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1 สถานที่ตั้ง เลขที่ 2 หมู่ 6 ตำบลเสาไห้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 802 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 43 คน มีการบริหารงานโดยนายสุพันธ์สวัสดิผล ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวหยาดนภาสาราม นางสาวจารุวรรณพิมพ์ทอง เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ บริหารจัดการและดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2565 ทั้ง 5 ประเด็นดังนี้ การบริหารจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ มีนโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดระบบการบริหารงานให้สอดคล้อง และตอบสนองต่อพรบการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2553 มาตรา 6 ในการบริหารงาน โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย กลยุทธ์ของสถานศึกษา เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว ต้านยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาปลอดภัยของสพฐ.ซึ่งระบุในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา โดยโรงเรียนอนุบาลเสาไห้สร้างรูปแบบการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model และได้มีการประเมินทบทวนรูปแบบการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้รูปแบบมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียนมากขึ้น ซึ่งรูปแบบการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model ประกอบด้วย 6 กลยุทธ์ ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 M Management หมายถึง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสพฐ. 5 ขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ รู้จัก คัดกรอง ส่งเสริม ป้องกัน ส่งต่อ โดยการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ กลยุทธ์ที่ 2 Y Youth หมายถึง ส่งเสริมพัฒนาการดูแลนักเรียนให้เหมาะสมตามวัย ใช้วิธีการที่เหมาะสมในการสอนให้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยส่งเสริมและพัฒนาพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กลยุทธ์ที่ 3 H Human Relation หมายถึง สร้างมนุษยสัมพันธ์ของภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้ปกครอง ครู และนักเรียนในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลยุทธ์ที่ 4 O Option Support หมายถึง สนับสนุนนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ เช่น พัฒนาการด้านอารมณ์ สร้างทักษะอาชีพ ดนตรี กีฬา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างการดี เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ ในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลยุทธ์ที่ 5M Measurement หมายถึง การกำหนดมาตรการในการนิเทศ ติดตาม การส่งเสริม สนับสนุน และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ได้มีการพัฒนาครู และส่งเสริมให้ครู มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ กลยุทธ์ที่ 6 E Evaluation การประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการออกแบบนวัตกรรมครั้งนี้ โดยยึดหลัก เข้าใจ ใส่ใจ ดูแล นักเรียนทุกคน โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลอย่างเป็นระบบ เช่น รายงานการเยี่ยมบ้าน ระเบียนสะสม โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาใช้หลัก 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม โรงเรียนอนุบาลเสาไห้มีการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม เห็นได้จากมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมสร้างการดี และมีทักษะทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ มีการจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center ในแผนปฏิบัติการโรงเรียน และตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ จากการดำเนินงานรูปแบบการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model ในกลยุทธ์ที่ 3 ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ มีเครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายนักเรียน เครือข่ายครู และเครือข่ายชุมชน มีการประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจากผลการดำเนินการพบว่า การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model มีการส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนจบตามหลักสูตรตามเวลา ในการศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 100% การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนปลอดภัย MOE Safety Center ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนทุกด้าน โรงเรียนมีการจัดทำแผนการนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน คุ้มครองนักเรียน ด้วยรูปแบบการนิเทศ โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้คณะครู มีกำลังใจในการทำงานทุกครั้ง พร้อมได้รับการนิเทศจากหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา100%ให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยให้นักเรียนโดยโรงเรียนส่งเสริมให้ครูทุกคนได้เข้ารับการอบรมกับหน่วยงานที่เปิดอบรม และนำความรู้ที่ได้รับมาขยายผลให้กับครูในโรงเรียนทุกท่าน ในการประชุมประจำเดือนของโรงเรียน ส่งเสริมให้คณะครูมีนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAT 5 Step จนส่งผลให้คณะครูมีนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับภาค จากการนำนวัตกรรมรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือด้วย My Home Model ของโรงเรียนอนุบาลเสาไห้ โดยยึดหลักเข้าใจ ใส่ใจดูแลนักเรียนทุกคน ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านต่างๆ และรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านสถานศึกษายอดเยี่ยม ชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ระดับชาติ ได้รางวัลระดับเหรียญทอง